พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
นี่คือคุกกี้สูตรที่พลชอบมากนะครับความโดดเด่นของคุกกี้สูตรนี้ก็คือเขาจะมาในสองเนื้อสัมผัสนะครับตัวเนื้อคุกกี้ด้านในเนี่ยครับจะเป็นเนื้อคุกกี้เนยที่มีลักษณะเบาแล้วก็ร่วนนะครับคุมมาด้วยคุกกี้บางๆเป็นเปลือกอีกหนึ่งชั้นครับทั้งสองชั้นมาในรสชาติส้มหอมมากทีเดียวครับเราจะเริ่มจากตัวเปลือกของคุกกี้ด้านนอกก่อนนะครับแป้งสาลีน้ำตาลทรายเดินเครื่องนิดนึงครับ เสร็จแล้วก็ใส่เนยลงไปครับเดินเครื่องต่อนะครับในลักษณะกดหยุดกดหยุดครับ เครื่องเรายังไม่ต้องล้างนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใช้ต่อ ก้อนละสิบกรัมนะครับเราปั้นเป็นก้อนกลมๆนะครับแล้วก็กดให้แบนลงเล็กน้อยประมาณนี้นะครับ นำตัวคุกกี้เปลือกด้านนอกนะครับไปพักในตู้เย็นครับชิ้นละสิบกรัมได้ทั้งหมดสิบแปดชิ้นและเดี๋ยวเราจะมาทำคุกกี้ตัวชั้นในกันครับสำหรับตัวคุกกี้นะครับเราจะเตรียมส่วนประกอบของของเหลวก่อนนะครับเราจะมีไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับและรสส้มของเรานะครับมาจากซันควิกขวดนี้เลยครับน้ำรสส้มชนิดเข้มข้นนะครับเข้มข้นด้วยกลิ่นหอมและรสของส้มนะครับนอกจากนั้นยังมีวิตามินซีด้วยครับเราใช้ทั้งหมดห้าสิบกรัมนะครับอันนี้ให้เป็น choice นะครับเพิ่มกลิ่นส้มลงไปได้เล็กน้อยนะครับประมาณสักครึ่งช้อนชาตีให้เข้ากันครับ เอาละครับเสร็จแล้วนะครับก็เป็นหน้าที่ของเครื่องบดสับอีกเช่นเดียวกันเริ่มต้นนะครับเราจะใส่แป้งสาลีลงไปครับเกลือผงฟูเบกกิ้งโซดาน้ำตาลทรายหลังจากนั้นนะครับเดินเครื่องครับผม เสร็จแล้วนะครับใส่เนยเย็นที่เราหั่นเป็นก้อนเล็กๆครับปั่นให้เขามีลักษณะเป็นเนื้อทรายนะครับและเดี๋ยวเราจะถ่ายส่วนผสมลงมาในชามผสมนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับส่วนผสมของเรานะครับจะจับตัวกันเป็นคล้ายๆเนื้อทรายนะครับเราใช้ชามผสมใบเดิมได้เลยครับถ่ายส่วนผสมนะครับเสร็จแล้วนะครับส่วนประกอบของเหลวที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปครับมาถึงขั้นตอนนี้เราจะเปลี่ยนมาใช้พายยางนะครับคนให้ส่วนผสมเข้ากันครับ เราใช้สกู๊ปคุกกี้เบอร์ สามสิบ นะครับ ซึ่งน้ำหนักของคุกกี้หนึ่งชิ้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามสิบ กรัมเช่นเดียวกันครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำตัวเปลือกคุกกี้ที่เราเตรียมไว้เนี่ยครับมาคลึงอีกเล็กน้อย แล้วก็ห่อลงบนตัวคุกกี้ชั้นในครับ คุกกี้สูตรนี้นะครับ อบที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบน สิบสอง นาทีครับ ออกจากเตาอบแล้วนะครับ เราพักให้เย็นลงบนถาดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีก็พร้อมรับประทานแล้วครับ นี่นะครับ ดูที่ก้นของตัวคุกกี้นะครับนะฮะเขาก็จะแผ่มาแบบนี้เราลองหักดูนะครับ และนี่ก็คือคุกกี้นะครับในรสส้มนะครับหอมมากทีเดียวครับ เนื้อด้านในเนี่ยเป็นคุกกี้เนยเบาร่วน ส่วนด้านนอกนะครับเคลือบมาบางๆ ก็จะเป็นคุกกี้กรอบต้องลองครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ